เมื่อของแขกปะทะตะกรุดเกราะเพชร เรื่องเล่าจากชายแดนใต้ อำนาจเร้นลับที่พ่ายแพ้ต่อศรัทธา เรื่องจริงจากชายแดนใต้เล่าผ่านปากของท่านอัยการ ผู้ทรงคุณธรรม อดีตข้าราชการในจังหวัดยะลา ผู้เปิดเผยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสหายของท่าน ผู้พิพากษาในศาลจังหวัด ในวันหนึ่ง ขณะนั่งบัลลังก์พิพากษาคดี ท่ามกลางความเงียบขรึมในห้องพิจารณา ชายสูงวัยคนหนึ่งกลับลุกขึ้นอย่างไม่เกรงกฎหมาย เอานิ้วชี้ใส่ผู้พิพากษา มืออีกข้างพึมพำคาถา ก่อนจะเหวี่ยงมือเปล่า ราวกับส่งของบางอย่างออกไป เขาทำเช่นนี้ถึงสามครั้ง ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคนในห้อง แล้วเสียงประหลาดก็ดังก้อง ก่อนที่ตะปูเก่าสองสามตัวจะร่วงต่อหน้าผู้พิพากษา ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ ไม่มีฝ้าเพดานหรือช่องลับใดจะหล่นลงมาได้ นั่นคือของที่มากับมนต์ดำ ตะปูอาคม ที่ตั้งใจจะทำร้ายจิตใจและร่างกาย แต่กลับไร้ฤทธิ์ เพราะในเสื้อของท่านผู้พิพากษามีตะกรุดเกราะเพชรของหลวงพ่อมหาโพธิ์ติดตัวอยู่ พลังศรัทธาแท้แปรเปลี่ยนเป็นเกราะธรรมคุ้มครองจากพลังชั่วร้ายอย่างสิ้นเชิง ตะปูมนต์ดำจึงไม่อาจฝังใส่ร่าง หากแต่กระแทกกับพลังลี้ลับที่มองไม่เห็น แล้วร่วงลงเหมือนสิ้นฤทธิ์ เรื่องนี้มิใช่เพียงเรื่องเล่า หากแต่เป็นเครื่องยืนยันว่า พุทธคุณที่แท้มิอาจแพ้ไสยะดำ หากศรัทธานั้นบริสุทธิ์ และนี่คือตำนานตะกรุดเกราะเพชรของหลวงพ่อมหาโพธิ์วัดคลองมอญ ศิษย์ในสายของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า